สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ โอ้ย อ๋อ พูน โอ้โห เท่แท้เนาะ <laughs> โอ้ย เจ้าคือถ่ายท่าเท่แท้ <laughs> ค่ะ ขออนุญาตถ่ายเด้อค่ะ จ้า โอ้ย เอาเท่ๆ เลยค่ะ เอาเท่ๆ เลย สุดยอดเลยจ้า เอาเท่ๆ เลย โอ้โห อุ้ย งาม งาม งามอีหลีใด โอ้โห อุ้ย งามแท้ใด พุ่น เจ้า เอานั่นน่ะ วิวงามแท้เนาะ
สิถืกเลขจ้ะ เลยวนมานี่
บ่
ย่านถืกเลขอยู่วันนี้
จังได๋จังขี่รถผ่านมาหั่น
จ้ะ อ๋อ
เอาลงเซลฟี่จัก
อ๋อ
ไปสิไปถ่ายมึง กูสิถ่ายให้เร็ว
โอ้ย เอาเปลี่ยนกันถ่ายบัดนี้ เอ้า จ้า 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 เปลี่ยนถ่าย เปลี่ยนถ่าย
งามเด้
เพราะว่าได้มาแล้วเนาะ
โอ้ แม่นนั่นแหล้ว อุ้ย งามอีหลีเด้อค่ะ พูน ให้เห็นวิวทั้งแท่งนะเด้อ ท้องฟ้าพร้อมเด้อ จ้า
แม่นอยู่ อู้ ท้องฟ้างามเด้
ค่ะ สวยสวยนั่นค่ะ นี่
บ่อยากพาก
ค่ะ จ้า บ่อยากพากค่ะ จ้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ
สิเฮาหาซองเบิ่งเลขได้เพียง
เอา นี่มาซองโลด สิซองแถวใดกะ <laughs> อยู่พุ่นบ่อึดแล้ว อยู่พุ่น <laughs> ค่ะ
พากันเที่ยวไปเที่ยวหนองคายเลยเด้อ
อ๋อ จ้า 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 ไอ้โรคหมดสะก้อนสิไปเด้อจ้า จ้า มาจากหนองคายนะคะ ค่ะ โอ้ ตลกด้วยนะคะ นี่นะคะ มี FC มาจากหนองคายมาแวะไปเที่ยว มาแวะค่ะ คือผ่านนะคะ ผ่านไปไม่คิดว่าบ้านลุงพลอยู่ตรงนี้ อ้าว พอดีเจอบ้านลุงพลอยู่ตรงนี้พอดีเลย โอ้โห เห็นปู่พญานาคใหญ่ มโหฬารสวยเลยนะคะ จอดรถทันทีเลยนะคะ พอจอดรถถ่ายรูป โอ้ ถ่ายรูปแบบอลังการเลยนะคะ หลายท่าด้วย เจ๊หนิงเห็นถ่าย ยืนถ่ายรูปอยู่นาน ก็เลยมาขอถ่ายนะคะ ค่ะ เขาก็โอเคนะคะ ถ่ายได้ครับนะคะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เที่ยวแล้วก็ไปถ่ายบ้านลุงอีกนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ มาจากหนองคายค่ะ ค่ะ แล้วก็เราก็เดินดูไปต่อนะคะ เดินสำรวจตลาดนะคะ วันนี้นะคะ มีอะไรเอ่ย ป้าต้อม โอ้ ป้าต้อมเอาหน่อไม้มานะคะ นี่ค่ะ หน่อไม้กับผัก หมากแข้งพร้อมบ่อันนี้นะ โอ้ บักแข้งก็หลาย หน่อไม้ก็เยอะ นี่ค่ะ บักแข้งก็หลาย หน่อไม้ก็เยอะ หน่อไม้กระสอบหนึ่ง นี่ค่ะ คนหาหน่อไม้นะคะ นี่ค่ะ
หนักเลย
โอ้ยหนาคือขาวแท้มือนี้โอ้ผมกับสีทองออกสีทองทองเลยค่ะ
กันแดดเด้อค่ะ
โอ้โห นะคะ ทุกวันนี้แม่ค้า ป้าต้อมตลาดน้อยก็แต่งตัวสวยนะคะค่ะนี่ค่ะพี่ผมก็สระอะไรป้าต้อม
สระอันมะกรูดค่ะ
สระมะกรูดน้ำมวกน้ำชาวข้าวแช่มะกรูดสูตรย่าหนิงใช่ไหม
ใช่
นี่เห็นไหมคะสูตรย่าหนิงนะคะ นี่ค่ะ จากที่แถวนี้นะรู้สึกงอกนะคะขอโทษนะโทษนะข้างนี้นะคะ ข้างหลังนี้นะคะ ดูสิคะจะออกเป็นสีสวยนะคะนี่ค่ะ จะเป็นสีสวยนะคะค่ะ จากผมงอกจะออกเป็นสีทองนะคะนี่ค่ะ ให้สระทุกวันนะคะ แต่แกก็สระอาทิตย์ละครั้งนะคะ โอ้โหไม่ได้ ต้องสระทุกวันเด้อแบบนี้นะเด้อ นี่นะคะอ้าวตัวต่อก็อยากจะกินหน่อไม้เดี๋ยว เอา
กระสอบหนึ่งเด้อหน่อไม้
ตัวต่อตัวร้ายที่ต่อตาชาญนะคะ
โอ้ย
นี่นะคะ หน่อไม้ป้าต้อมนะ อันนี้ แกงใส่อาหารเช่นกระดูกหมูนะคะ แล้วก็มีฟักทองอ่อนๆนี่ค่ะฟักทองอ่อนๆนี่เนาะ นี่ฟักทองอ่อนๆแกงใส่หน่อไม้นี่นะคะนี่คือฟักทองอ่อนๆนี่นะคะ แกงใส่หน่อไม้นะคะนี่ค่ะ อร่อยมากนะคะ นี่ค่ะ ใส่ยะนางน้ำยะนางเขียวๆด้วย ทำน้ำยะนางเขียวๆขจีเลยนะคะ ก็แกงแบบโอ้แกงหน่อไม้ที่กินไม่เบื่อนะคะ อร่อยอร่อยนะคะค่ะ แกงหน่อไม้อร่อยอร่อย นี่ก็มีฮะค่ะ นี่นะคะ เขาเรียกมะแขวงนะคะ มะเขือพวงนะคะนี่ มะเขือพวงของป้าต้อมนะคะนี่ โอ้มีวันนี้มีหน่อไม้มีมะเขือพวง เห็ดไม่มีเนาะเห็ดไม่ออกใช่ไหม
ไม่ได้ไปหาเนาะหาแต่หน่อไม้เด้อ
อ๋อทำไมไม่หาเห็ดเนี่ยมันจะได้ขายดีนะ
มันเหนื่อย
เหรอเห็ดมันไปไกลบ่ อ๋อนี่ค่ะ หน่อไม้ได้เป็นกระสอบเลยนะคะนี่ค่ะ
หนึ่งหน่อไม้
กระสอบเลยนะคะ หน่อไม้ไร่นะคะ นี่กระสอบเยอะเลยค่ะ
ไร่ทั้งนั้น
เต็มเลยนะคะ กระสอบไร่ไม้ไร่ทั้งนั้นเลยนะคะ อ๋อนี่ค่ะ คือตลาดน้อยนะคะ มีแค่2ร้านนี่เองค่ะ เพราะ เจ๊งไปหมดแล้วนะคะ เหลือแค่2ร้านนี้ค่ะ ที่ยังไม่เจ๊งค่ะ นอกนั้นเจ๊งไปหมดแล้ว <laughs> ร้านยายหนิงก็เจ๊งไปแล้ว ร้านแม่ยายมาตอยก็เจ๊งไปแล้วนะคะ มีแค่ร้านเดียวนี่ค่ะ ถ้าใครจะมาก็แวะมาซื้อได้นะคะ ค่ะ ตลาดน้อยบ้านลุงพลก็เหลือแค่2ร้านเองนะคะ ค่ะ มาช่วยซื้อนะคะ เดี๋ยวร้านนี้เจ๊งไม่มีใครมาขายช่วยเด้อ ถ้าร้านนี้เจ๊งไม่มีใครมาขายนำเด้อบานนี้ โอ้ยวันนี้รู้สึกแม่ต้อมหน้าขาวนวลสวยนะคะ วันนี้นะคะ นี่นะคะ
ใช้ครีมกันแดดมาเป็นหน่อย
บ่
จ้า
โอ้ใช่ครีมกันแดดนะเต็นเอาให้พุ่นน่ะ โอ้ มันก็แม่นนั่นแหล้ว
หน้าใสเลย
เออ มันก็งามทันทีแล้วแหล้ว โอ้ย ของยี่ห้อดีก็ได้เนาะ โอ้โห โถโถโถ
แม่ของน้าแตนเด้อเอาให้ยายสมควรนะคะ
ว่าโอ้ยายสมควรเอาให้นะคะ
จ้า
โอ้โหยายสมควร
ลาว่าอ้าไว้ใส่
โธ่โว้
นี่นะ
ย
ย่าหนิง FC จะซื้อกล้วยไปไหว้ก็นี่นะหวีละ10
ยายสมควรคือ
บาท
แล้วก็เอามาใส่เบิ้ง
ค่ะ ค่ะ กล้วยไหว้นะคะท่านใครอยากซื้อกล้วยไหว้ก็หวีละ10 บาทนะคะ
ค่ะ10 บาท
กล้วยไหว้ของแม่ดานะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ นี่ก็
สวัสดีค่ะแม่ดาวก็
เอามาใส่
จ้า
ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ
เบิ้ง
จ้า นี่นะคะ ตลาดน้อยก็
โอ้ยให้เพิ่นเหมาเด้อหน่อไม้นี่ก็สอบหนึ่งผู้เด้อ
อยู่เหมือนเดิมนะคะ มะแขวงนี่เอาไปทำอะไรกินยาย
เอาไปตึงเอาไปนึ่งเอาไปต้ม
แล้วก็ทำเป็นแกงขะแนงก็ได้นะ อร่อยนะ ถ้าเป็นคนไทยเขาจะใช้แกงขะแนงเนาะยายเนาะ
แกงคะแนนผัดเผ็ดเนาะ
นี่นะคะ ยายนี่ก็จะทำวิธีแกงขะแนงผัดเผ็ด พวกมะเขือพวงนี่เนาะ ก็เลย
เออแกงเขียวหวาน
ค่ะ ใช่ ก็ เคยกินแต่ไม่เคยทำนะคะ ค่ะ ถนัดที่สุดคือแกงหน่อไม้นะคะ อาหารพื้นบ้านของอีสานนะคะ ถนัดที่สุดเลยนะคะ
เอาไม้เอาไปแกง
ของอาหารไทยก็ไม่เคยทำนะคะ แต่ไปที่กรุงเทพก็เคยกินอยู่แต่ไม่เคยทำนะคะ ค่ะ แกงหน่อไม้ออมบอนไอ้พวกนี้นะถนัดค่ะ แกงปลาแกง หวายนะคะ หน่อยอดหวายนะคะ ก็ถนัดนะคะค่ะ แกงก็อร่อยอยู่นะคะ ถนัดชอบแกงของบ้านเรานะคะ เพราะเราทำเป็นค่ะ อาหารไทยก็คนไทยเขาทำเป็นเนาะ เราเคยกินอยู่แต่ก็อร่อยอยู่ เขาแกงเป็นมะเขือพวงเนี่ยเขาจะไปแกง
อืม
กะทิเนาะบางทีเนาะ ใช่แกงกะทิก็ได้นะคะใช่ใช่แกงกะทิก็คงอร่อยนะคะ
กะทิขาวนั่น
นี่ค่ะแต่ว่าฟักทองอ่อนๆแบบนี้เราจะแกงใส่กับหน่อไม้นะคะ
แกงกะทิ
แกงใส่หน่อไม้นะคะ ฟักทองแล้วก็ยอดฟักทองด้วยนะคะ ค่ะ งั้นคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้า
ซื้อเด้อ
ท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามก็ขอกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ